ขายที่ไหนเนี่ย
วัดบางปู
โอ้โห ทีเด็ดมาก ทันที่ไหนพี่
เขาจำพวก
ไม่ได้วาง
แต่ไม่วางก็จะ
ผมไม่ได้ไปวาง
เมื่อวานก็
นะ
ไม่วาง
จะไปได้ดีๆ
ตลาดพระก็เข้าใจอยู่ที่ว่ามันอยู่กับ ผมนี่กระทบเลยแต่ว่าพอดีเราก็พอ ชั่วโมงนี้อย่างว่า ร่มสิริมงคล วัดไอ้นี่ไอ้เขาอ้อ หลายๆคนก็ต้องออกมีต้องหาทางออกฮะก็มาวางพระตามข้างทางอย่างเงี้ยฮะว่าตามข้างทางก็ยังไม่รู้จะหาทางออกกันยังไงเพราะว่าตลาดพระใหญ่ๆทั้งราชบุรีนครปฐมกรุงเทพเพชรบุรีถูกปิดหมดนะครับหลังจากที่ปิดตลาดเนี่ย 100% วันที่4เนี่ยคนที่ซื้อขายพระเครื่องอย่างเงี้ยอย่างพี่น้องวงการพระเครื่อง จะอยู่ยังไงยังไม่ทราบอนาคตครับซึ่งหลายคนก็ต้องออกมาหาทางออกอย่างเงี้ย ซึ่งปกติเนี่ยรายได้ส่วนมาก ของผู้ซื้อขายพระเครื่องก็จะอยู่ประมาณวันละ1,000 ถึง 2,000 บาทนะครับทั่วไปเนี่ยจะอยู่วันละ1,000 ถึง 2,000 บาทนะครับแล้วแต่ว่าถ้าตลาดพระเปิดขายได้ แต่ตลาดพระไม่เปิดเนี่ยตรงนี้มันเป็นจุดเสี่ยงซะมากกว่า เพราะว่าเราไม่ทราบว่า ผู้ที่มาสัญจรมาดูพระแล้วเนี่ยมาจากไหนกันบ้าง มันก็ทำให้เราต้องเสี่ยง ถ้าเราไม่เสี่ยงเราก็ไม่มีกินนะฮะ
ขายไม่ได้เลยครับ
เราตั้งตั้งแต่ตอนไหนถึงตอนไหน
ช่วงนี้ ก็ประมาณ8 โมงนะครับถึงประมาณบ่าย 2ก็กลับแล้ว กระทบมากเลยครับเพราะต้องมีรายจ่ายทุกเดือน ผ่อนบ้านอะไรเงี้ยครับช่วงนี้ก็ส่วนมากมันจะได้แค่หลักร้อย แต่ถ้าช่วงที่เศรษฐกิจดีๆมันก็ได้อยู่1,000 2,000มันแล้วแต่
มันก็รู้เคยมาไหมพี่
ไม่เคยมา วันนี้เมื่อก่อนรู้สึกก่อน เพลงที่สองอ้อด้วย
โดยปกติแล้ว ก็ใช้ชีวิตลำบากอยู่แล้วล่ะเศรษฐกิจอย่างนี้ แล้วมาเจอช่วงโควิดอย่างนี้ มันก็ ลำบากเพิ่มขึ้น ในเรื่องของการทำมาหากิน วันหยุดเราค้าขายวันปกติเราทำงาน การค้าขายจะเข้าไปในแหล่งชุมชน มันก็ลำบากจากที่ลำบากอยู่แล้วก็ลำบากเพิ่มขึ้นพอหยุดงานเราก็ไม่มีรายได้ เราก็ต้องดิ้นรนหาครอบครัว เพราะว่าลูกกำลังเรียน ก็ต้องงัดของเก่ามาขายที่เรารักและสะสมมา ถ้าไม่ทำอย่างนี้ เข้าเมืองไม่ได้ มันก็ ไม่ เราจะไปเอาเงินที่เราพอมีเหลืออยู่บ้างมาใช้จ่าย ถ้าไม่เพิ่มพูนเข้าไปก็มันก็ หมดไปอะครับ เพิ่มมากเพิ่มน้อยวัน200 300มันก็ถือว่าเพิ่มมันก็ใช้จ่ายกันไป